เรื่องสั้นวิญญาณหลอน ตอนผีห้องน้ำในปั๊มน้ำมันร้างบนถนนสายเอเชีย ย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในช่วงเดือนธันวาคมปลายปี นายเต้คนขับรถบรรทุกสิบล้อผิวขาวเป็นคนเชื้อสายจีนอายุประมาณ สามสิบห้า ปี อาศัยอยู่แถวสำเพ็งได้รับมอบหมายให้ขนส่งสินค้าจากกรุงเทพมหานครแถวพาหุรัตน์เพื่อไปส่งของยังบ้านปิงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับเด็กยกของอีกสองคนก็คือไอ้ป๋อง ชายรูปร่างผอมสูงอายุประมาณ สองถึงหก ปีกับไอ้อ้วนชายรูปร่างท้วมอายุ ยี่สิบห้า ปี ป๋องและอ้วนทั้งสองคนช่วยกันขนสินค้าขึ้นรถบรรทุกสิบล้ออย่างขมักเขม้นจนสิ่งของทุกอย่างถูกจัดเรียงเป็นระเบียบบนรถบรรทุกสิบล้อ เสร็จแล้วครับพี่เต้ ป๋องร้องบอกขึ้นมาด้วยความภูมิใจขณะที่อ้วนเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก ผมขอตัวไปนอนพักที่ท้ายรถนะครับอ้วนพูดขึ้นบ้างเสียงฟังดูเหนื่อยและแต่ก็ยังเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น ไปไปไปนอนพักเถอะ เดี๋ยวพี่ขับรถเอง เต้ตอบรับพลางยิ้มให้กับลูกน้องทั้งสองคน เพื่อให้ได้ถึงเวลาที่กำหนด เต้จึงได้สตาร์ทรถเร่งรีบออกเดินทางทันที เขาออกจากพาหุรัตน์วิ่งผ่านถนนพญาไท ไปยังราชเทวี ขึ้นทางด่วนโทเวแถวดินแดง วิ่งรถยาวบนทางด่วนด่านขาออกช่วงดินแดงดอนเมืองอนุสรณ์สถานลงที่รังสิต เขาคิดว่าจะไม่จอดแวะพักหรือนอนหลับที่ไหนเลย เพราะกว่าจะถึงตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ ก็น่าจะเช้าแล้ว ยิ่งคิดถึงเส้นทางที่จะต้องไป ซึ่งต้องเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ก่อน แล้วถึงจะค่อยขับรถต่อเข้าไปในตัวอำเภอเวียงแหงอีกที เพื่อไปยังบ้านเปียงหลวงยิ่งน่าเป็นห่วงเรื่องเส้นทาง เพราะต้องลัดเลาะไหล่เขาค่อนข้างชัน ขับรถเร็วนักก็ไม่ได้ เพราะทางขึ้นลงเขาก็มีโค้งบ้างเล็กน้อย ถนนก็ลื่นในช่วงหน้าหนาว หมอกลงจัดบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ ชาวบ้านทั่วไปถึงเรียกเวียงแหงว่าหุบเขาแห่งสายหมอก แต่ที่สำคัญมันต้องใช้เวลานานกว่าจะไปถึง เพราะหนทางมันไกล เมื่อเขาขับรถบรรทุกลงทางด่วนโทเวแถวย่านรังสิตแล้ว เขาจึงตัดสินใจแวะซื้อกาแฟสำเร็จรูป และไม่ลืมที่จะซื้อเบียร์มากินสองกระป๋อง เพื่อเป็นเพื่อนร่วมทาง เขาคิดว่าเบียร์เย็นๆนี้ จะช่วยทำให้เขาตื่นตลอดในการขับรถและไม่ง่วงนอนอีกด้วย จากนั้นเขาก็ขับรถต่อไปตามเส้นทางสายเอเชีย ขับไปได้สักพักก็เลี้ยวซ้ายไปทางเส้นทาง บางปะอินพระนครศรีอยุธยาต่อไป ขณะที่รถบรรทุกแล่นออกจากกรุงเทพมหานคร บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปจากความวุ่นวาย มาสู่ความเงียบสงบ เต้ขับรถด้วยความเร็วคงที่ ขณะที่ป๋องและอ้วนหลับไปแล้วในห้องนอนท้ายรถสิบล้อ ความมืดและความเงียบสงัดของถนนบวกกับเบียร์สองกระป๋อง ทำให้เต้รู้สึกเหงาและว้าเหว่ เขานึกถึงครอบครัวและเพื่อนฝูงที่อยู่กรุงเทพ แต่ด้วยภาระหน้าที่ เขาก็ต้องกัดฟันขับรถต่อไป แสงไฟจากรถยนต์คันอื่นๆที่วิ่งสวนทางกันเป็นระยะระยะ เมื่อเต้ขับรถเข้าสู่ทางหลวงสายเอเชีย ได้สักพักใหญ่ ในช่วงเวลาเกือบตีสองเขาขับรถบนเส้นทางสิงห์บุรี เลยศาลวีรชนบ้านบางระจันมาได้พักใหญ่ ก่อนที่จะถึงแยกเดชาติวเข้าจังหวัดนครสวรรค์ เต้เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและง่วง ณ ช่วงเวลานั้นตลอดถนนสองข้างทาง เขาไม่เห็นรถคันอื่นๆวิ่งตามเหมือนเช่นปกติหรือสวนมาเลย เขาเห็นแต่เส้นทางที่ไร้รถวิ่ง และป่าไม้สองข้างทางที่มืดมน ความเงียบสงบและความมืดมิดรอบตัว เริ่มส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขา เขาเลยเปิดวิทยุของรถ เพื่อฟังเพลง และเลื่อนกระจกรถด้านฝั่งคนขับลง เพิ่มความเร็วของรถเล็กน้อย เขาคิดว่าเพลงและลมจะช่วยเขาทำให้สดชื่นและไม่ง่วงได้ แต่ยิ่งขับไปความรู้สึกหลอนก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น เสียงลมที่พัดผ่านเข้ามาในรถดังราวกับเสียงกระซิบ และเสียงเพลงที่เปิดก็ดูเหมือนจะดังขึ้นขึ้นลงลง อย่างผิดปกติ ในขณะที่เต้ขับรถอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงดังปั้ง ดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นในกลางดึก ทำเอาเต้สะดุ้งโหยง รถบรรทุกสิบล้อใหญ่สั่นสะเทือนราวกับจะแตกออกเป็นเสียงเสียง เสียงยางร้องวิดวีด ดังลั่นตามมาติดๆทำให้เขารู้ทันทีว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับรถของเขาแน่ๆเต้รีบควบคุมพวงมาลัยอย่างแน่วแน่ หากรถเข้าข้างทางทันที ก่อนจะดับเครื่องยนต์ลงอย่างรวดเร็ว เมื่อลงจากรถเต้ก็พบว่ายางล้อหน้าขวา แตกออกเป็นริ้วๆราวกับผ้าขาด ยางร้อนฉ่าและมีควันลอยฟุ้งออกมาเล็กน้อย เขาพ่นลมหายใจออกมาอย่างแรง ก่อนจะคิดในใจว่า คืนนี้คงต้องเปลี่ยนยางกลางป่าแล้วสินะ เต้หยิบเครื่องมือที่เตรียมมาจากท้ายรถออกมา เตรียมตัวจัดการเปลี่ยนยางทันที เขาคิดว่าควรจะจัดการทำให้เสร็จไวๆ เพื่อที่จะไปถึงเชียงใหม่ได้ตามเวลา ริมถนนเปลี่ยวกลางคืน บรรยากาศมืดครึ้ม มีเพียงแสงไฟหน้ารถบรรทุกส่องสว่าง เต้ตะโกนเสียงดังเพื่อเรียกให้เด็กท้ายรถตื่นลงมาเปลี่ยนยางอะไหล่ เฮ้ย ไอ้ป๋องไอ้อ้วน ลงมาช่วยกันหน่อย ยางรถหน้าโดนตะปู มันรั่ว เสียงคนสองคน กระโดดลงจากท้ายรถบรรทุกสิบล้อ และเดินมาช้าๆ ป๋องขยี้ตา ยางเป็นอะไรครับพี่เต้ อ้วนยืดตัว หลังจากการนอนหลับมาได้สักพักใหญ่ เกิดอะไรขึ้นพี่เต้ทำไมต้องจอดรถนะครับ ยางรั่วไงจะให้กูเปลี่ยนคนเดียวหรือวะ เต้ตอบคำถามป๋องกับอ้วนอย่างหัวเสีย ป๋องและอ้วน เดินไปดูยางรถด้านหน้า โอ้โหตะปูเข้าเต็มๆเป็นรูเบอร์เรอเลย ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะเนี่ย จะให้ลงมาทำงานหนักเลยเหรอ อ้วนบ่นเหมือนผีกินผึ้ง เต้ทำหน้าดุ มากกว่านี้ก็ต้องทำแล้วล่ะ ถ้าไม่รีบเปลี่ยน ไปถึงเชียงใหม่ช้า แล้วจะเข้าไปในตัวเวียงแหงลำบากแน่ๆ ทางขึ้นภูเขาคดเคี้ยววิ่งรถน่ากลัวเสี่ยงต่ออุบัติได้ง่าย ยิ่งไม่รีบเปลี่ยนยางอะไหล่ตอนนี้เดียว ไม่ทันเวลาส่งของอีก ป๋องและอ้วนเดินไปที่ท้ายรถ ก้มลงใต้รถเพื่อดึงยางอะไหล่ออกมาจากที่ล็อกยางอะไหล่ต่อไป เสียงโอดครวญ ยางอะไหล่ตัวนี้มันหนักชะมัดเลยว่าอ้วน ป๋องบ่น อ้วนทำท่าเหนื่อยหอบ บอกแล้วไงว่าให้พักก่อนค่อยมาทำงานหนัก เร็วๆเข้าหน่อยสิ จะมัวแต่บ่นอะไรนักหนาทั้งสองคน เต้ตะโกนบอกเด็กท้ายรถทั้งสองคนที่ทะเลาะกันเบาๆ ป๋องหันไปมองอ้วน เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าหนัก อ้วนปาดเหงื่อ รู้แล้วหน้าป๋อง ขณะที่ป๋องและอ้วนกำลังช่วยกัน ถอดยางอะไหล่ของรถบรรทุกสิบล้อ อย่างขมักเขม้นอยู่นั้น ส่วนเต้ยืนเฝ้าดูอยู่บริเวณหน้ารถ เสียงลมเย็นพัดมาเบาๆปนกับเสียงแมลงร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงรถผ่าน มันยิ่งเพิ่มให้บรรยากาศแถวนั้น น่ากลัวและตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เต้ล้วงบุหรี่ขึ้นมาจากกระเป๋ากางเกง จุดไฟแช็ก หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ เขายืนสูบบุหรี่เพลินๆ มองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืน เต้พูดคนเดียว เฮ้อ ชีวิตคนขับรถบรรทุกสิบล้อก็แบบนี้แหละ เจองานหนักตลอด เสียงเด็กท้ายรถทั้งสองคนป่องและอ้วนทะเลาะกันเบาๆมาจากท้ายรถ เอ็งน่าสิขันไม่แน่นเลย ป๋องโวยวายให้กับอ้วน ก็เอ็งนั่นแหละดึงแรงเกินไป อ้วนพูดตอบทันที เต้ยิ้มน้อยๆโอ้ย พวกนี้มันก็ทะเลาะกันได้ทุกเรื่องจริงๆเต้ยืนสูบบุหรี่จนหมดมวน แล้วเขย่าขี้บุหรี่ทิ้งลงไปกับพื้น ก่อนจะเดินไปดูความคืบหน้าของป๋องและอ้วน ในขณะที่เขากำลังจะก้าวเดินไปยังท้ายรถนั้น มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เล็ดลอดออกมาเบาๆช่วยด้วย ช่วยด้วย เต้สะดุ้งโหยงราวกับถูกไฟช็อตเขาหยุดนิ่งกึก ตากลมเบิกกว้างมองไปรอบตัว แล้วรีบหันหลังกลับไปยังต้นเสียงที่เลือนลางทันที เพื่อฟังให้ชัดอีกครั้ง เสียงครวญครางแผ่วเบาเหมือนร้องขอความช่วยเหลือ ลอยมาจากห้องน้ำของปั๊มน้ำมันร้างที่อยู่ไม่ไกล ปั๊มน้ำมันเก่าแก่หลังนั้นดูน่าขนลุกยิ่งนัก สภาพทรุดโทรมผุพังราวกับจะถล่มลงมาทุกเมื่อ ต้นโพใหญ่น้อยขึ้นบนอิฐปูนเต็มไปหมด แสงไฟสลัวสลัวในปั๊มดูเหมือนจะดับไม่ดับ ลมพัดโชยเอื่อยๆพาเอาความเย็นเยือกมาปกคลุม เสียงลมปะทะกับสิ่งของต่างๆสร้างเสียงกึกก้องน่าขนลุกยิ่งกว่า เสียงสัตว์ร้องไกลๆดังก้องกังวานราวกับเสียงร่ำลาของวิญญาณ เต้ขมวดคิ้วมองป้ายปิดปรับปรุงที่ห้อยระโยงระยางอยู่หน้าปั๊มน้ำมัน เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ปั๊มร้างที่ไม่มีผู้คนมีแสงสว่างน้อยนิด และเสียงร้องขอความช่วยเหลือลึกลับ มันช่างน่ากลัวเกินกว่าจะปล่อยผ่านไปได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงครวญครางแผ่วเบาปะทะโสตประสาทของเต้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังลอยมาตามกระแสลมราวกับจะเรียกหาความช่วยเหลือ เขาขมวดคิ้วแน่น กัดฟันกรอด เมื่อเสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเต้ไม่รอช้ารีบโยนเครื่องมือลงไปยังพื้นด้วยความร้อนรน หันไปตะโกนเรียกเพื่อนเสียงดังลั่น ป๋อง อ้วน มาช่วยกันหน่อยเร็ว มีคนขอความช่วยเหลืออยู่ในปั๊มร้างนั่น เฮ้ย ป๋อง อ้วน มาช่วยกันหน่อยเร็ว เต้ตะโกนเสียงหลงเป็นครั้งที่สองและครั้งที่สาม ลมหายใจหอบถี่ มือทั้งสองข้างกำแน่นเป็นกำปั้น เขาพยายามเรียกลูกน้องทั้งสองคนให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เสียงตอบรับกลับมีเพียงความเงียบกริบ และเสียงเคาะสลักล็อกยางอะไหล่ที่ดังก้องกังวานอย่างไม่สนใจใยดี ฤทธิ์เบียร์สองกระป๋อง ซึมซาบเข้าเส้นเลือดทำให้ความกลัวที่เคยมี เลือนลางลงไปเหลือเพียงความอยากรู้อยากเห็น ด้วยความเป็นคนใจดีและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เต้รู้สึกขัดแย้งภายในอย่างรุนแรง ฤทธิ์ของเบียร์สองกระป๋องยิ่งทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นทวีคูณขึ้นไปอีก เต้กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ก่อนจะตัดสินใจก้าวเท้าหนักๆเข้าไปในความมืดมิดของปั๊มน้ำมันร้างอย่างระมัดระวัง เสียงฝีเท้าของเขาแตกกระจายไปทั่ว ความเงียบสงัด ราวกับเสียงสะท้อนในถ้ำลึก แสงไฟสลัวสลัวพล่ามัว ทำให้เงาของวัตถุต่างๆเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต จนต้องขยี้ตา เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นอะไรกันแน่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงครวญครางแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและใกล้เข้ามา จนรู้สึกได้ถึงความร้อนรนและความหวาดกลัวในน้ำเสียงนั้น เต้เดินเข้าไปในความมืดมิดของปั๊มน้ำมันร้าง เขาก้าวเท้าอย่างระมัดระวังไปตามเสียงครวญครางที่เลือนลาง เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องกังวานไปทั่ว ราวกับเสียงสะท้อนในหลุมลึก จนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำเก่าสีน้ำเงินซีดจาง ประตูไม้หน้าห้องน้ำผุพังมีร่องรอยสนิมเกาะกลางราวกับเลือดคั่ง บนป้ายสีแดงซีดจางติดคำว่า หญิง ด้วยลายมือที่ดูน่ากลัวราวกับคำสาป เต้กลั้นหายใจ ก่อนจะเอื้อมมือไปผลักประตูห้องน้ำบานเก่าๆเข้าไป เสียงบานพับดังส่งเสียงกรีดร้องราวกับวิญญาณร้องครวญคราง เขาผลักประตูเข้าไปอย่างช้าๆ ดวงตาจ้องมองเข้าไปในความมืดมิดภายในห้องน้ำเก่านั้น ด้วยความหวาดกลัว มันมืดและชื้นกว่าที่คิด เสียงน้ำหยดติ๋งๆจากก๊อกน้ำที่รั่ว ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก ผนังห้องน้ำเต็มไปด้วยคราบรอยร้าว และรอยน้ำที่ไหลเยิ้ม ผนังกระเบื้องทางเท้าแตกหักเป็นบางส่วน แสงไฟสลัวสลัวสะท้อนให้เห็นเงาของตัวเอง ที่ขยับไหวไปมาบนผนัง ทำให้เต้รู้สึกขนลุกซู่ ความมืดมิดภายในห้องน้ำเก่า เหมือนจะกลืนกินเขาเข้าไป แสงไฟสลัวสลัวจากภายนอกปั๊มน้ำมัน ที่ดูเหมือนกำลังจะดับเต็มที มันลอดผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆบนผนังห้องน้ำ มองเห็นเป็นเพียงเงาเลือนรางของวัตถุต่างๆภายในห้องน้ำนั้น มีแสงสว่างเล็กน้อย ทำให้บรรยากาศดูน่ากลัว แต่ก็พอได้เห็นสภาพบางอย่างภายในห้องน้ำหญิงแห่งนี้ ผนังของห้องน้ำมีรอยร้าวรอยแตกลายงา